เน็ตหาย
วันนี้เอ็น
เน็ตโหล นะสูงโตเนี่ยเหรอ
เนี่ย
ไม่พูดนะ
มันนี่รักไก่ มันนี่รักไก่
ไอ้ยา
มันนี่รักไก่
แล้วแล้วแบบสีลิงท่าน
อย่า
เอวหักเมื่อบ่
มาได้ไงอ่ะ
ไอ้ยาไอ้ยา
มีมีพี่ไพ่ Yes.
โอ้ยน้องให้ว่าสีเหลืองมา
แดงเจ้าอ่ะ
มันทายหกงามดี
เล่นแล้วสุดแล้ว
ถ้าเราเล่นอย่าง
<laughs>